หาดผาแดงโฉมใหม่ ที่เที่ยวลับชุมพรสวยแปลกตา หลังปรับปรุงภูมิทัศน์ หาดผาแดงแหล่งท่องเที่ยวลับที่ซ่อนตัวอยู่ในตำบลหาดทรายรี อำเภอเมืองชุมพร กลับมาสร้างความประทับใจอีกครั้ง หลังจากปรับปรุงภูมิทัศน์ และก่อสร้างแนวกันตลิ่งพังทำให้ความงามตามธรรมชาติของผาหินสีแดงโดดเด่นยิ่งขึ้น และพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว หาดผาแดงตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองชุมพรประมาณ 14 กิโลเมตร และอยู่ไม่ไกลจากหาดภราดรภาพเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้น จึงเป็นจุดที่เหมาะสำหรับการแวะพักผ่อนชมวิวทะเล และเกาะแก่งต่างๆ ของชุมพรได้อย่างเต็มอิ่ม ผาหินสีแดงที่มีความสูงประมาณ 10 เมตร เป็นเอกลักษณ์ที่เกิดจากการผุกร่อนของลมทะเลและแสงแดดมาอย่างยาวนาน แม้สะพานหินโค้งอันโด่งดังในอดีต ได้พังทลายลงไปแล้ว แต่ทัศนียภาพของผาแดงริมทะเลก็ยังคงความสวยงามและมีมนต์ขลังไม่แพ้เดิม นอกเหนือจากความสวยงามทางธรรมชาติแล้ว หาดผาแดงยังตอบโจทย์นักท่องเที่ยวที่มองหากิจกรรมพักผ่อน ด้วยร้านอาหารและลานกางเต็นท์ที่เปิดให้บริการหลายแห่ง อาทิ ผาแดงชมดาว ชายสมุทรแอดผาแดง ชมจันทร์ สวัสดีผาแดงแคมปิ้ง และลานแลแอนด์แคมปิ้ง ที่มีจุดเด่นด้วยสนามหญ้าสำหรับเล่นฟุตบอล สำหรับผู้ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในชุมพร ไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำดูปะการังที่เกาะง่ามใหญ่ เกาะง่ามน้อย เกาะลังกาจิว หรือพักผ่อนที่หาดทรายรี การมาเยือนหาดผาแดงก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ควรค่า แก่การมาสัมผัสความงามที่ไม่เหมือนใคร ก่อนเดินทางกลับจากปากน้ำชุมพร อย่าลืมแวะชิมโรตีและชาร้อน ที่ร้านฟาริดาชาโรตีสาขาบางคอย ซึ่งเป็นร้านฮาลาลที่ขึ้นชื่อ เพื่อเป็นการปิดท้ายทริปที่สมบูรณ์แบบ กดกระดิ่งและติดตามข่าวสารจังหวัดชุมพรก่อนใคร อย่าลืมเลือกเป็นรายการโปรด จะได้ไม่โดนการปิดกั้นการมองเห็นจากทาง Facebook